สวัสดีคนดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด วันนี้ผมจะมาจัดการ Wither Boss นะครับ คือ map เนี้ยผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่เคยสู้ Wither Boss เลยนะครับ เราก็จะมาสู้ที่ใต้ดิน ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ข้างหลังไม่มีผีอะไรตามมาแน่นอนนะครับ ผมไม่ได้ลง mod อะไรแปลกๆเนาะ <laughs> โอเค ผมก็จะเตรียมของก่อนนะครับ ของที่ใช้ก็ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะพอนะ โทเทม3อันนะครับ ดาบ enchant เต็มที่เลย ธนูก็ enchant เต็มเหมือนกัน แค่ไม่มี infinity นะครับ ลูกธนูก็2 stack อันนี้อาจจะไม่เต็ม stack แล้วก็มียา regen กับ strength นะครับ ผมคิดว่าน่าจะพอ มา เริ่มกันเลย ก็มันต้องขุดห้องกว้างกว่านี้นิดหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ อุ๊ย มืด สู้ไปสู้มาท็อตจะดับหมดไหมเนี่ย ช่างมัน ไม่สนใจนะครับ มาเริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ ฮึบ เอ้ย วางผิด แหม มีมุกซะด้วย ไป หาย เดี๋ยวมันก็เจอเรา ไม่เป็นไรหรอก หรือว่ามันกำลังลอยขึ้นข้างบน เฮ้ย จะทิ้งขวดยาทำไมเนี่ย เฮ้ย หายจริง ไปไหนแล้วพวก พวกผมหาย <laughs> พวกผมหายไปไหน เอ้ย นี่ไง โอเค เจอพวกแล้ว อ่ะ ไอเราก็ไม่ใช้ธนูซะด้วยไง พวกหาย อ่ะ ยิง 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 กินอาหารก่อน มืดมากครับตอนนี้ แต่มันอยู่ตรงนี้ครับ สู้ในความมืด โอ้ แข็ง จังหวะโทเทมจะเด้ง ถ้าคิดว่าจะใช้ดาบตั้งแต่แรกก็ <laughs> น่าจะกินยาสเต็งไปเลย อ่ะ สอย สอย มาอยู่ตรงนี้ ไม่ไหวละ มองไม่เห็น กินยาสเต็ง แล้วก็ไปไหนแล้วเนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะครับ ขยันลอยขึ้นซะด้วยนะเรา ได้เวลาตะลุมบอล ตะลุมบอล โอ้โห โคตรแรง ถ้าพุ่งมันแรงมาก โคตรกระตุกตอนนี้ มันเล่นซะบล็อกแตกหมดเลย โอเค จังหวะนี้คือ ต้องตีด้วยดาบนะครับ อ๋อ หลุมเยอะมาก ฮึบ ถ้าถามว่าผมเล่นในโหมดอะไรนะครับ คือตอนนี้ผมเล่นในโหมด hard นะ โอเค เรียบร้อย โทเทมน่าจะเด้งอีก ชัดเลย <laughs> โคตรตึง คือผมเล่นในโหมด hard นะครับ โคตรยาก แล้วดูบล็อก <laughs> แบบแตกละเอียดเต็มไปหมดเลย แล้วก็สู้แบบอย่างมืดอะ ผมสงสารคนดูเลย <laughs> ว่าแบบจะมองเห็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมน่าจะเปิด night vision ให้ดูได้อยู่มั้ง ดีนะมีโทเทม ถ้าไม่มีโทเทมเนี่ย สู้ไม่ได้นะครับ ยอมเลย โอ้โห แต่ว่า เฮ้ย it's diamond <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไปเคลียร์ของแล้วจะกลับมาลุยอีกตัวนะครับ คนเห็นอะไรนั่นไหมครับ Creeper กำลังจ้องมองผมอยู่ โอเค ตอนนี้ผมก็พร้อมจะลุยอีกตัวแล้วนะครับ โดย ผมก็แป๊บนึงเคลียร์อย่างนี้ก่อน เราต้องต่อบล็อกนะครับ ผมก็วางพื้นขึ้นมา2ชั้น น่าจะ2นะ 2ชั้นนะครับ แล้วก็พยายามปักท็อตให้มันสว่างที่สุด คนดูจะได้มองเห็นนะครับ เมื่อกี้ตึงมาก เพราะฉะนั้นผมเบิกโทเทมเพิ่มอีกอันหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะแย่ เอาไม่ใช่กล่องนี้ โทเทมอยู่กล่องไหนวะ กล่องนี้ปะ เดี๋ยวผมเบิกโทเทมเพิ่มอีกกล่องกันนะครับ เพราะดูท่าจะตึงใช้ได้ เมื่อกี้ก็เกือบแย่ <laughs> ก็นี่ขนาดชั้นหิน deepslate ยังโดนพังขนาดนี้เลย มา ตัวที่2ครับ ปึ๊บ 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 แล้วก็ผมได้หัวมันเพิ่มมาอันหนึ่งเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ลุย creeper หาย เฮ้ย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  คุณตลกละ คุณตลกละ คุณตลกแล้วครับ คุณตลกละ โอเค ช่วงแรกก็เอาธนูยิงไปนะครับ ชิวๆ มันก็ขยันทำลายบล็อกด้วยนะ ทำลายให้แหลก แล้วก็สู้มันไม่ได้ โอเค ไม่รู้ว่าจะพอเห็นไหมครับทุกคน แต่ว่าผมทำให้เต็มที่ได้เท่านี้แหละ มันบินไปไหนก็ไม่รู้ แล้วมันบินแบบ นี่แหละครับ Wither ใน Bedrock <laughs> ตึงๆ ยิ่งถ้าเล่นในโทรศัพท์นะ โอ้โห โอ้โห แหลกตายอะ ถ้าเล่นในโทรศัพท์นี่แหลกตายเลย ดูมันทำ เนี่ย ไอ้ท่าเนี่ย เดอะแหลกเลย ตายซะ เจ้าพวกลูกน้อง ผมไม่ได้กินยาสเต็ง ลืม ช็อตนี้น่าจะเห็นตัว Wither อยู่ แทงไปเลยปึ๊บ โอเค แทงไปเลย เรามีโทเทมนะครับ ยา strength ไม่ได้กินแล้วลืม ลุย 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 มันชาร์จแวบ แล้วดูความ lag <laughs> มันทำลายบล็อกซะหมด หยุด ฉัน lag โอเค จบแล้ว รอบนี้ไม่เสียโทเทมเลย แค่ยา regen ขวดเดียวนะครับ ชิวๆเลย แป๊บหนึ่ง แต่ของเต็มปู ได้ Nether Star อีกอันหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย easy ครับ <laughs> มัน easy ก็ต้องเล่นในคอมนี่แหละ คือถ้าเล่นในโทรศัพท์ต้องผมบอกเลยว่า สู้ไม่ได้ ดูความ lag ที่เกิดขึ้นนี้ก็แล้วกัน <laughs> คือบล็อกกระจายเต็มไปหมดเลยอะดูดิ <laughs> โอเค ก็เรียบร้อย Wither 2ตัว โอเค มา เราก็จะ craft beacon กันนะครับ วิธีก็คือ ใช้ Obsidian นะครับ Obsidian นึกว่าไม่มีซะละ ผมไม่ค่อยได้ขุด Obsidian ซะด้วย Obsidian กระจก แล้วก็ Nether Star นะครับ หัวกะโหลกอันนี้ก็เก็บไป ก็จัดเลย 2 อัน แต่อีกอันนึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บเข้า Ender Chest ไปก่อนนะครับ ผมจะใช้ตรง ที่อื่น แต่ว่าอีกอันหนึ่งเนี่ย อีกอันเนี้ยใช้ที่เมืองนะครับ มาขึ้นไปสร้าง beacon กันเลย สำหรับที่ที่ผมจะวาง beacon นะครับ ก็คงจะเป็นตรงนี้แหละมั้ง เพราะว่าอนาคตก็มีอะไรที่ต้องทำตรงนี้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะวางจากตรงนี้ ก็อย่างที่เห็นผมมีบล็อกเหล็กเยอะมาก ก็เรามีไอ้ฟาร์ม เหล็กกันเนาะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ 3 5 7 นะครับ ต้องใช้ความกว้าง 7 บล็อกเนาะ 1 เอ๊ะ ใช่ปะ 3 5 7 เอ้ย เยอะกว่านะ รู้สึกว่าใช้เยอะกว่านั้น เดี๋ยวผมวางแบบ นี้แล้วกัน จุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็แบบนี้ ทำแบบเลเวลเต็มไปเลย เพราะว่าบล็อกเหล็กเรามีเยอะนะครับ วางไป ตอนนี้ก็น่าจะมีแสงละ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย beacon แบบ full power นะครับ ก็สรุปบล็อกที่ต้องใช้ก็คือเป็นเหล็ก 64 2 stack นะครับ แล้วก็ 64 ลบ 28 เหลือเท่าไหร่วะ 64 ลบ 28 น่าจะ 36 นะครับ น่าจะเหลือ 36 ก็เป็น 2 stack กับอีก 36 บล็อกนะครับ ก็จะทำ beacon แบบ full power ได้นั่นเอง ต่อมาก็ใส่เหล็กลงไป เอ้า มันได้ไปถึงขั้นนี้อ่ะเนี่ย มันต้องถึงดิ เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรผิดพลาดตรงไหน ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ก็4ชั้นนะ เฮ้ย what นี่ก็4ชั้นนะพวก สงสัยต้อง ทุบวางใหม่ แมป ทำไมมัน หรือว่า อ้อ มันต้องเลือกอย่างนี้ ลืม <laughs> ไม่ได้ใช้นาน มันนานๆทีได้ใช้นะครับ ไอ้บล็อก beacon เนี่ย เพราะว่าสู้ Wither มันยาก แล้วก็ กว่าจะได้สู้ Wither มันก็นานนะครับ ก็ เรียบร้อย ผมจะเลือกเป็นเอฟเฟกต์ H2 เอาไว้ก่อนนะครับ พอดีว่ามีโปรเจกต์ที่ต้องเคลียร์ถ้ำกว้างใหญ่อยู่ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็ สู้ Wither Boss นะครับ แล้วก็ทำ beacon แบบพลังเต็มที่เลย ก็ถ้าผมไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นหรือเปล่านะ ในจอที่ผมอัดอะระหว่างที่ผมสู้ Wither แล้วก็จัดการ ทำ beacon นั้นเนี่ย achievement เด้งเต็มเลยนะครับ ทั้ง โทเทม กันตายด้วยโทเทม แล้วก็สู้ Wither ก็อีก2 achievement แล้วก็ ทำ beacon อันนี้อีก1 achievement นะครับ เด้งไป4อันได้วันนี้ ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ไม่ใช่ช่องดิ กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากติดตามซีรีส์เอาชีวิตรอดของผมต่อก็ฝากกด sub ให้กับช่องของผมด้วย เราไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ